สวัสดีครับวันนี้ก็เจอช่างแม่งครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการ ใช้หลอดไฟรุ่นใหม่ๆนะครับเป็น มีไฟฉุกเฉินในตัวนะครับ คือมีมีแบตเตอรี่ในตัวนะเจ็ดวัตต์นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ ต่อสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้เลยนะครับเป็นเกลียวนะครับ ก็เวลา test ก็จับเนี่ยได้เลยนะครับ อ่าก็เหมือนว่าช่างแมวตอนนี้ จะมี ไฟในตัวแล้วนะครับตอนนี้ ราคาก็ไม่สูงนะครับ ตอนนี้พี่เขาเปิดมาที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ น่าสนใจนะครับน่าสนใจ อ่ะตัวนี้นะครับอ่ะ ก็นี่ครับ ต่อครับอ่ะสองหลอดได้นะครับมันกดได้นะครับ อ่า มือ test ได้นะครับแล้วก็ จะมีขั้วเกลียวนะครับขั้วเกลียว ขั้วเกลียว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับหมุนเข้าไปนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับช่างแมวก็เห็นอะไรใหม่ๆก็น่าสนใจก็เอามาให้ท่านดูนะครับ นี่ครับก็จะติดเลยนะครับ ใช้ได้ห้า ห้าชั่วโมงนะครับประมาณห้าชั่วโมงก็ ชาร์จนะครับ ฝั่งนี้ตัวนี้ ดูแล้วน่าสนใจนะครับไฟฉุกเฉินได้นะครับ ท่านไม่ต้องไปตั้ง ไฟฉุกเฉินแล้วนะครับ emergency ต่างๆนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ น่าจะใช้ได้ถึง ประมาณสองปีครับแบตเตอรี่ อ่ะช่างแมวจะลอง test ที่นี่ครับ ตัวนี้ ต่อที่ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ ปิดก่อนนะครับ ใส่ ใส่หลอดหลอดหลอดที่ ช่างแมวถือนะครับ หมุนออกสดๆเลยนะครับ อืม อ่ะเกลียวนะครับอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายเอาไปใช้ได้นะครับ โอเคหมุนนะครับ โอเคกดสวิตช์นะครับ โอเคฮะใช้ได้นะครับ ช่างแมว test ให้เห็นนะครับ ต่อไฟนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ มีวัดเฮิร์ตนะครับกระแส ต่างๆนะครับ กดสวิตช์ก่อน กระแสเท่าไหร่เอ่ย เอ ซี นะครับ ตัววัดนะครับ ห้าสิบเฮิร์ตซ์สองร้อยสิบโวลต์อ่าช่างแมวเปิดกระแสนะครับ อ่า อ่าศูนย์ จุดศูนย์สามสี่แอมป์นะครับตอนนี้ จับได้ครับมือจับได้ไม่ร้อนนะครับ แอล อี ดี นะครับ โอเค ก็น่าสนใจนะครับใช่ไหมว่า ก็เผื่อใครสนใจก็ลอง หาซื้อใช้ดูนะครับเป็น เอ่อยี่ห้อ อ่า เค วัน นะครับ เค วัน ตัว เค วัน เค วัน เจ็ดวัตต์นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อใครสนใจก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไป และช่างมือเก่ามือใหม่ในที่สนใจหลอดไฟนะครับไปติดตั้งได้อ่าโอเคครับ ครับผมครับสวัสดีครับ เอาละช่างเมย์